ดิครับมีทุนต่ออีกแล้วนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้าไป700ตอนนี้ก็ต่อทุนได้อยู่นะพี่ๆนะอ่ะไปกันต่อจ้ะไม้นี้ขอไปที่แดงซ้ำไปอีกรอบนะคะพี่ๆติดเสมอไว้เอ้ยติดคู่ด้วยอ่ะมา ก็ติดน้อยๆไปก่อนนะคะเพราะว่าเราตอนนี้เรายังมีทุนน้อยไงถ้าเราได้เยอะเราค่อยว่ากันอีกทีนะพี่ๆนะ รอบนี้นะคะโอ้โหรอบนี้คูณเยอะมากมีคูณ3คูณ4คูณ5แล้วก็คูณ10 2ใบเลยนะคะพี่ๆถ้าได้ก็คุ้มอ่ะ อุ๊ยเอ้าไพ่คู่มา เฮ้ย5แต้ม เสมอไปเลย เลิศ เสมอคูณ57ก็มาดีครับสวยๆ 3,400เป็นไงทุนพันตอนนี้กำไรมาแล้วบอกแล้วจะได้ทุกคูณยังไงก็คุ้มนะคะเกมนี้ เลิศอ่ะโอ้โหทุน 1,000 ได้มาแล้วตอนนี้นะจ๊ะ 2,000 กว่าเลิศตาเดียวรู้เรื่องแค่คูณเสมอนะคะ57เท่าโอ้โหเลิศเลยได้ไปคู่ด้วยนะคะเมื่อกี้เลิศมาก